ทุกท่านครับ หากเราพูดถึงอนาคตของประเทศไทย ผมเชื่อครับ ว่าทุกท่านรับรู้มาโดยตลอดว่าประเทศเราเดินหลงทางมานานแค่ไหน เราเป็นแชมป์ของภูมิภาคอาเซียนหากวัดจากจำนวนรัฐประหาร และไม่นานมานี้เราก็เป็นแชมป์โลกหากวัดจากความเหลื่อมล้ำทางทรัพย์สิน และผมก็เชื่อครับ ว่าทุกท่านในที่นี้ ก็ทราบดีว่าหนทางข้างหน้ามันจะท้าทายขึ้นกว่าเดิมแค่ไหน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาความเหลื่อมล้ำปัญหาสังคมสูงวัยหรือปัญหาภาวะโลกรวน แต่ทุกท่านครับ ถึงแม้เราจะกำหนดจุดหมายปลายทาง และเส้นทางที่ถูกต้องที่แม่นยำและที่สวยหรูไว้แค่ไหน เราไม่สามารถนำพาประเทศไทยไปสู่ฝั่งฝันได้ถ้าเราไม่แก้สิ่งที่เรียกว่าโครงสร้างของประเทศ ถ้าท่านอยากรู้ว่าไอ้โครงสร้างที่ผมหมายถึงนั้นมันหน้าตาเป็นอย่างไรและมันเป็นอุปสรรคอย่างไรต่อการพัฒนาประเทศ ผมคิดว่าแทบจะทุกปัญหาเชิงโครงสร้างของประเทศเราสามารถถูกสรุปได้ผ่านหนังสือสามเล่มครับ หนังสือเล่มที่หนึ่งครับ รัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเป็นอุปสรรคอย่างไรต่อประชาธิปไตย ผมเชื่อว่าทุกท่านทราบดีผมคงไม่ต้องพูดเยอะ หลายปีที่ผ่านมา เราได้เห็นถึงความบิดเบี้ยวทางการเมืองของกลไกที่ถูกออกแบบมาเพื่อสืบทอดอำนาจของระบอบประยุทธ์ ไม่ว่าจะเป็นวุฒิสภาที่มาจากการแต่งตั้งศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระหรือว่ายุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี แต่ทุกท่านครับ รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันก็เป็นอุปสรรคเช่นเดียวกันต่อการพัฒนาเศรษฐกิจไทย วันนี้ผมอยากจะยกตัวอย่างสักแค่สามตัวอย่างครับ อย่างแรก ทุกคนพูดกันเสมอครับ ว่าจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้การเมืองต้องมีเสถียรภาพ แต่เสถียรภาพที่ยั่งยืนและถาวรนั้นมันต้องไม่ใช่ความเงียบ ความเงียบที่เกิดขึ้นจากการใช้อำนาจรัฐที่สืบทอดมาจากปลายกระบอกปืนมาปิดปากและกดขี่ประชาชน แต่เสถียรภาพที่ยั่งยืนและถาวรนั้น มันต้องเป็นสันติภาพ ของการมีอยู่ของรัฐที่เป็นที่ยอมรับของประชาชนผ่านการเลือกตั้งที่เสรีและเป็นธรรม ถ้าเราอยากให้การเมืองมีเสถียรภาพเราจึงจำเป็นครับที่ต้องมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ที่ไม่เปิดช่อง ให้สวสองร้อยห้าสิบคนที่มาจากการแต่งตั้งสามารถขัดเจตนารมณ์ของคนไทยหลายสิบล้านคนได้ เราต้องมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ไม่เปิดช่อง ให้ศาล หรือสถาบันทางการเมืองใดๆรับรองรัฐประหาร และเราต้องมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ที่ไม่เปิดช่องให้มีการนิรโทษกรรม ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการล้มล้างระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตย อย่างที่สองครับ เราพูดเสมอว่าจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้เราต้องส่งเสริมการแข่งขันและทลายการผูกขาด การแข่งขันในตลาดใดๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นคนมาแข่งกันขายเหล้าขายเบียร์หรือพรรคการเมืองมาแข่งกันขายนโยบาย มันไม่สามารถนำไปสู่ผลประโยชน์สูงสุดให้กับผู้บริโภคหรือประชาชนได้ ตราบใดที่กฎหมายยังถูกเขียนไว้เพื่อรักษาการผูกขาดในตลาด เพื่อกีดกันผู้เล่นใหม่ และเพื่อล็อกสเปคไว้แล้วว่าใครจะชนะตั้งแต่ก่อนแข่ง เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะส่งเสริมการแข่งขันในทุกมิติจริงๆ เราต้องเป็นเดือดเป็นร้อนครับ ไม่ใช่แค่กับการผูกขาดทางเศรษฐกิจอย่างเช่นการเปลี่ยนโครงสร้างของตลาดเครือข่ายมือถือที่จะเปลี่ยนจากสามเจ้าเหลือเพียงแค่สองเจ้า แต่เราต้องเป็นเดือดเป็นร้อนเช่นกันกับการผูกขาดทางการเมืองครับ อย่างเช่นรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน ที่เขียนเอาไว้และสร้างตลาดทางการเมืองที่ผูกขาดอำนาจไว้กับแค่เจ้าเดียว ใครจะมาเป็นสวชุดแรกได้ต้องมาจากการแต่งตั้งของคอสอชอ ใครจะมาเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญกรรมการกกตกรรมการปปช ต้องถูกรับรองโดยสวกลุ่มนั้น และคนกลุ่มนี้แหละครับก็สามารถรวมตัวกันขับไล่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งได้ผ่านข้ออ้างที่ฟังดูสวยหรูว่ายุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี อย่างที่สามครับ เราพูดกันเสมอว่าจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ประเทศต้องปราศจากการทุจริต แต่ตั้งแต่คณะรัฐประหารของพลเอกประยุทธ์ ยึดอำนาจจากรัฐบาลพลเรือนด้วยข้ออ้างเรื่องการทุจริต และเริ่มใช้วิธีการแต่งตั้งพรรคพวกของตัวเองเข้ามาอยู่ในตำแหน่งสำคัญสำคัญโดยการว่าอ้างว่าพวกเขาเป็นคนดีตามมาตรฐานจริยธรรมส่วนบุคคลของตัวเองนั้น แทนที่จะมุ่งสร้างระบบที่ดีตามมาตรฐานความโปร่งใสสากลเราก็เห็นครับ ว่าประเทศไทยในดัชนีภาพลักษณ์การทุจริตนั้นลดพรวดลงมาถึง ยี่สิบห้า ลำดับ จากลำดับที่หนึ่งร้อยจนในที่สุดมาจบท้ายที่ลำดับที่หนึ่งร้อยสิบ จากหนึ่งร้อยแปดสิบประเทศทั่วโลก ถ้าเราอยากจะแก้ปัญหาการทุจริตได้จริงครับเราจึงจำเป็นต้องมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ที่ไม่ต้องไปโฆษณากับเขานะครับว่าจะสามารถปราบโกงได้ แต่ต้องปราบโกงได้จริงครับโดยการคุ้มครองสิทธิของประชาชนในการเข้าถึงข้อมูลทุกส่วนของภาครัฐ คุ้มครองสิทธิของผู้แทนประชาชนในการตรวจสอบทุกหน่วยงานภาครัฐอย่างไร้ข้อยกเว้น และคุ้มครองประชาชนและข้าราชการที่ออกมาเปิดโปงการทุจริตให้ได้รับความปลอดภัย ทุกท่านครับรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันจึงเป็นอุปสรรคต่อทั้งประชาธิปไตยและการพัฒนาเศรษฐกิจ แต่ผ่านมาสามปีหลังจากการเลือกตั้ง ยี่สิบเอ็ด ร่างแก้ไขที่ถูกเสนอเข้าไปในสภาและ สองแสนสามหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า รายชื่อจากภาคประชาชนรัฐธรรมนูญสารพัดปัญหาฉบับนี้ก็กลับถูกแก้ไขเพียงแค่เรื่องเดียวครับ คือเรื่องของระบบเลือกตั้ง ในการเลือกตั้งครั้งหน้ามันจึงไม่พอครับ ที่เราจะมาพูดแค่ว่าจะแก้หรือไม่แก้รัฐธรรมนูญแต่เราต้องจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับก้าวไกล รัฐธรรมนูญฉบับก้าวไกลเพื่อให้ประชาชนได้เห็นชัดว่าถ้าก้าวไกลเป็นรัฐบาล เราจะแก้อะไรเป็นอะไรอย่างไรเพื่อไปใช้แทนรัฐธรรมนูญฉบับ หกสิบ แบบชั่วคราวและเพื่อเป็นเอกสารอ้างอิงที่ทำให้ประชาชนนั้นสามารถหยิบไปต่อยอดพิจารณาได้ในวันที่เรามีสสรที่มาจากการเลือกตั้งมาร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ฉบับถาวรทั้งฉบับทุกหมวดทุกมาตรา หนังสือเล่มที่สองครับที่บ่งบอกถึงปัญหาเชิงโครงสร้างของประเทศไทย คือเล่มนี้ครับ เอกสารงบประมาณแผ่นดินประจำปี ถ้าเราอยากถ้าเราอยากรู้ว่าประเทศเรารัฐบาลเรา ให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาอะไรก็ลองไปดูครับ ว่าในแต่ละปีเขาลงทุนไปกับเรื่องอะไรบ้าง ตลอดสามปีที่ผ่านมาครับ ผมได้มีโอกาสไปบริหารบริษัทสตาร์ทอัพด้านการศึกษา เราพัฒนาแอปพลิเคชันด้านการเรียนโดยใช้รูปแบบที่เรียกว่า subscription model พูดง่ายๆก็คือว่านักเรียนคนไหนที่อยากจะเข้าถึงเนื้อหาการเรียนการสอนทั้งหมดในแอปก็จะจ่ายค่าสมาชิกตกอยู่ที่เดือนละประมาณสองร้อยบาท คำถามที่ผมถามตัวเองอยู่เสมอตลอดสามปีที่ผ่านมา ก็คือว่าค่าสมาชิกสองร้อยบาทต่อเดือนที่นักเรียนแต่ละคนจ่ายเข้ามานั้นมันคุ้มค่าหรือไม่สำหรับบริการที่เขาได้รับ เพราะเรารู้ว่าสองร้อยบาทต่อเดือนนั้นเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่น้อยเลยสำหรับหลายครอบครัว แต่ทุกท่านทราบไหมครับ ว่าปัจจุบันเราทุกคนเนี่ยกำลังจ่ายค่าสมาชิกประเทศไทย ที่ตกมาที่โดยเฉลี่ยแล้วครอบครัวละ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน การจ่ายค่าสมาชิกประเทศไทยไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดปกติหรอกครับตราบใดที่ภาระทางภาษีนั้นถูกจัดสรรอย่างเป็นธรรมแต่คำถามที่สำคัญมันมีอยู่ว่า ภาษีที่เราจ่ายให้รัฐบาลนั้นมันถูกใช้ถูกลงทุนและถูกแปลออกมาเป็นบริการที่เป็นประโยชน์กับประชาชนและคุ้มค่าแล้วหรือยัง ถ้าตอบสั้นๆวันนี้เลยต้องตอบว่ายังไม่คุ้มค่าครับด้วยสามเหตุผล เหตุผลที่หนึ่งครับ เรายังจัดสรรงบประมาณไม่เพียงพอ สำหรับสวัสดิการของประชาชนที่ไม่ใช่ข้าราชการ ถ้าเราไปดูเอกสารงบประมาณปีที่แล้วเราจะค้นพบครับ ว่างบประมาณสวัสดิการต่อหัวของข้าราชการนั้นสูงกว่างบประมาณสวัสดิการต่อหัวของประชาชนทั่วไปนั้นเกือบสามสิบเท่า เราจึงจำเป็นครับที่จะต้องจัดหมวดสวัสดิการทั่วหน้าในงบประมาณที่แยกออกมาที่ไม่กระจัดกระจายไปอยู่ในงบของกระทรวงต่างๆและที่มีงบประมาณเพียงพอในการทำให้ทุกครอบครัวและทุกอาชีพนั้นมีสวัสดิการที่เท่าเทียมกันมากขึ้น ถ้าเราทำตรงนี้ได้ เราไม่เพียงแต่จะช่วยลดความเหลื่อมล้ำที่มีแนวโน้มจะรุนแรงขึ้นในอนาคต แต่เรายังจะคืนเสรีภาพในการประกอบอาชีพ ให้กับเด็กจบใหม่หลายคน ที่ไม่ต้องจำใจไปสอบแข่งขันเพื่อรับราชการเพียงเพื่อหาความมั่นคง แต่สามารถมีความมั่นคงได้ถึงแม้จะกล้าเสี่ยงในการเลือกสายอาชีพที่ตัวเองใฝ่ฝันหรือทำธุรกิจของตัวเองขึ้นมา ที่ในที่สุดอาจจะแปรไปเป็นนวัตกรรมใหม่ๆที่สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจอย่างมหาศาลให้กับประเทศ ตรงนี้คือสิ่งที่ผมเรียกว่ากำไรสองเด้งของรัฐสวัสดิการ เพราะรัฐสวัสดิการมันไม่เป็นเพียงแต่ตะข่ายรองรับให้ประชาชนทุกคนนั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แต่มันคือการลงทุนในการปลดล็อกศักยภาพของคนและศักยภาพของเศรษฐกิจไทยให้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของโลก ประเด็นที่สองครับ ที่บ่งบอกว่าปัจจุบันเรายังใช้งบประมาณอย่างไม่คุ้มค่า ก็คือว่าปัจจุบันเรายังมีรัฐราชการรวมศูนย์ ที่รวบ ทั้งอำนาจและงบประมาณไว้ที่ส่วนกลางและล็อกท้องถิ่นถึงสองชั้น ล็อกชั้นที่หนึ่งครับ คือการล็อกรายได้ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้อยู่เพียงไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รัฐทั้งหมด ต่ำกว่าเป้าหมาย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ถูกตั้งไว้เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วและต่ำกว่าเป้าหมาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ก้าวไกลตั้งเป้าไว้ แต่ล็อกชั้นที่สองครับก็คือว่าเงินอุดหนุนจากส่วนกลางที่ถูกส่งต่อไปให้ท้องถิ่นบางส่วนนั้นกลับถูกกักไว้เป็นสิ่งที่เราเรียกว่างบฝาก งบที่ส่วนกลางฝากให้ท้องถิ่นไปดำเนินนโยบายตามที่ส่วนกลางคิด แต่ไม่ได้ให้ท้องถิ่นมีอิสรภาพหรือเสรีภาพในการกำหนดเองว่าควรจะใช้งบประมาณไปกับอะไรที่เป็นประโยชน์เยอะที่สุดสำหรับคนในพื้นที่ เราจึงจำเป็นครับที่จะต้องกระจายอำนาจและงบประมาณ จากส่วนกลางไปสู่รัฐบาลท้องถิ่นในทุกจังหวัดทั่วประเทศ แทนที่คนในจังหวัดต่างๆจะต้องมานั่งรอลุ้น ว่าโครงการในพื้นที่ของตัวเองนั้นจะถูกอนุมัติจากส่วนกลางหรือไม่ เราต้องทำให้รัฐบาลท้องถิ่นในทุกจังหวัดทั่วประเทศมีอำนาจเต็มที่ในการพัฒนาบริการสาธารณะทุกรูปแบบให้กับประชาชนในพื้นที่นั้น แทนที่คนในจังหวัดต่างๆจะต้องมานั่งรอลุ้นว่างบ ที่ส่งมาให้ท้องถิ่นนั้นจะถูกล็อกไว้เท่าไหร่ถูกกักไว้เท่าไหร่ รัฐบาลท้องถิ่นในทุกจังหวัดทั่วประเทศจะต้องมีงบประมาณเพียงพอและมีอิสรภาพในการใช้งบประมาณอย่างเต็มที่และมีอิสรภาพในการหารายได้ผ่านช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาษีรูปแบบใหม่การกู้เงินหรือการออกพันธบัตร และแทนที่คนในจังหวัดต่างๆจะต้องมานั่งรอลุ้น ว่าผู้ว่าราชการของจังหวัดตนเองที่มาจากการแต่งตั้งโดยส่วนกลางนั้นจะเข้าใจปัญหาของคนในพื้นที่และพร้อมจะรับผิดชอบและตอบสนองต่อความต้องการของคนในพื้นที่หรือไม่ เราต้องทำให้ผู้บริหารสูงสุดของทุกจังหวัดนั้นมาจากการเลือกตั้งโดยประชาชนในพื้นที่ครับ ปัญหาที่สามครับ ที่บ่งบอกถึงการใช้งบประมาณอย่างไม่คุ้มค่าก็เพราะว่าปัจจุบันเรากำลังสูญเสียงบประมาณอย่างมหาศาล ไปกับการเลือกคนที่ไม่ตรงกับงาน เลือกหน่วยงานที่ไม่ตรงกับภารกิจ ถ้าใครแอบไปดูงบปีหกหกที่กำลังจะออกมานะครับ และดูแบบผิวเผินหลายคนอาจจะหลงดีใจครับ เพราะว่างบกลาโหมนั้นดูเหมือนจะลดลงจากปีที่แล้ว แต่อย่างที่สำนวนอังกฤษเขาว่าไว้ครับ ว่าปีศาจหรือความเลวร้ายมันมักซ่อนอยู่ในรายละเอียดเสมอ เพราะถ้าเราเข้าไปดูรายละเอียดของงบนะครับเราจะค้นพบว่าถ้านับเฉพาะงบบุคลากร งบบุคลากรของกลาโหมนั้นไม่ได้ลดลงนะครับแต่เพิ่มขึ้น สองพันสี่ร้อย ล้านบาท และปัจจุบันกำลังจะถูกคิดเป็นสัดส่วน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของงบบุคลากรทั้งหมด และถ้าเราเข้าไปดูในรายละเอียดเพิ่มเติมผมก็มั่นใจครับว่าในปีนี้เราก็จะค้นพบเหมือนกับปีก่อนๆหน้านี้ว่าบุคลากรกลาโหมหลายคนถูกใช้ทำโครงการที่ดูแล้วไม่ได้เกี่ยวข้องกับภารกิจการรักษาความมั่นคง ในยุคปัจจุบันที่ภัยคุกคามต่อความมั่นคงมีรูปแบบที่แตกต่างหลากหลายมากขึ้น กองทัพ ไม่ควรอีกต่อไปที่จะผูกขาดและแบกรับภารกิจความมั่นคงไว้เพียงหน่วยงานเดียว เพราะถ้าเรามองว่าภัยคุกคามต่อความมั่นคงที่น่ากลัวที่สุดคือภาวะโลกรวน ที่จะนำมาสู่ภัยพิบัติทางธรรมชาตินำมาสู่การขาดแคลนพลังงานและโรคระบาด ทำไมครับเราถึงยังอัดฉีดงบประมาณไปเกณฑ์ทหารเป็นแสนคนต่อปีแทนที่จะเอางบส่วนนั้นมาสร้างงานและสร้างแรงจูงใจให้เยาวชนนั้นไปทำงานหรือสร้างงานที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมสีเขียวที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ถ้าเรามองว่าภัยสังคมที่เร่งด่วนที่สุดตอนนี้คือภัยภัยคุกคามทางเพศ แล้วทำไมครับเรายังอัดฉีดงบประมาณจำนวนมากไปสู่หน่วยงานอย่างกรมน ที่ดูเหมือนจะหลงออกมาจากยุคสงครามเย็นแทนที่จะเอางบนั้น แทนที่จะเอางบนั้นไปจ้างตำรวจหญิงในทุกสถานีเพื่อรับมือกับคดีล่วงละเมิดทางเพศ ผมเชื่อจริงๆนะครับ ว่าถ้าเราอยากรู้ ว่ารัฐบาลนี้รับใช้ใครให้ไปดูที่การจัดสรรงบประมาณครับ เพราะฉะนั้น ในการเลือกตั้งครั้งหน้ามันจึงไม่พอครับ ที่เราจะมาแค่วิพากษ์วิจารณ์ว่ารัฐบาลใช้งบประมาณอย่างไรที่ไม่ตรงจุด หรือมาเสนอนโยบายโดยไม่อธิบายตรงไปตรงมากับประชาชนว่าจะเอาเงินมาจากไหน แต่เราต้องจัดทำงบประมาณฉบับก้าวไกลครับ เพื่อให้ประชาชนได้เห็นชัดว่าถ้าก้าวไกลเป็นรัฐบาลแล้วเราจะจัดกระบวนการการทำงบประมาณอย่างไรเราจะสร้างประเทศแบบไหนและเราจะจัดสรรงบอย่างไรเพื่อทำให้นโยบายที่เราสัญญากับพี่น้องประชาชนนั้นสามารถมีเงินมาทำได้จริงครับ หนังสือเล่มที่สามครับ ที่บ่งบอกถึงปัญหาเชิงโครงสร้างของประเทศคือเล่มนี้ครับ หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผมไม่ได้บอกนะครับว่าทุกปัญหาการศึกษานั้นมีต้นตอมาจากหนังสือเล่มนี้ความจริงก็อาจจะมีบางส่วนที่ถูกปรับปรุงพัฒนามาแล้ว แต่ปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่านอกจากปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาแล้ว ปัญหาหนึ่งที่สำคัญมากที่เป็นต้นตอของปัญหาระบบการศึกษาทั้งหมดคือการกำหนดหลักสูตรที่ล้าหลัง มันเป็นเรื่องที่น่าหดหู่ใจอย่างยิ่งนะครับ ที่ในขณะที่เด็กไทยนั้นใช้เวลาเรียนในห้องเรียนเยอะเป็นอันดับต้นๆของโลก แต่ระบบเรารูปแบบการเรียนการสอนของเราไม่สามารถแปลความขยันของเขาออกมาเป็นทักษะที่แข่งกับนานาชาติได้ ปัญหาทั้งหมดส่วนหนึ่งครับ ผมคิดว่ามันมาจากการที่ว่า ปัจจุบันเราไม่ได้ออกแบบอนาคตการศึกษาบนพื้นฐานของการศึกษาอนาคต เพราะถ้าเราไปศึกษาอนาคตและค้นพบครับว่าโลกแห่งอนาคต คือโลกที่เทคโนโลยีจะเข้ามาทดแทนแรงงานในหลากหลายสาขาอาชีพ เราก็ต้องออกแบบการศึกษาที่ไม่อัดฉีดความรู้แต่เน้นการพัฒนาทักษะสมรรถนะเพื่อสร้างงานและนวัตกรรมใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นทักษะการคิดวิเคราะห์ที่อาจจะได้มาจากห้องเรียนวิชาประวัติศาสตร์ที่ไม่ได้สอนให้เด็กท่องเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งจากมุมมองเดียวแต่ฝึกให้เด็กนั้นได้มีโอกาสคิดวิเคราะห์และประเมินข้อมูลที่แตกต่างหลากหลาย หรืออาจจะเป็นทักษะการสื่อสารที่ได้มาจากห้องเรียนภาษาอังกฤษ ที่ไม่เน้นให้เด็กนั้นท่องจำหลักไวยากรณ์หรือรู้หลักภาษาแต่เน้นให้เด็กนั้นได้ฝึกการใช้ภาษาและสนทนากับชาวต่างชาติอย่างแท้จริง หรือถ้าเราไปศึกษาอนาคตและค้นพบว่าโลกแห่งอนาคตนั้นคือโลกที่เราทุกคนนั้นต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา เราก็ต้องออกแบบการศึกษาที่ไม่ทำให้ใครนั้นหมดไฟในการเรียนรู้ตั้งแต่เด็ก แต่ไปเติมไฟให้ทุกคนนั้นพร้อมจะเรียนรู้ตลอดชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มอิสรภาพให้กับผู้เรียนในการเลือกวิชาที่ตนเองสนใจลดวิชาบังคับและรับประกันว่าทุกวิชาในทุกโรงเรียนจะมีครูเพียงพอ หรือไม่ว่าจะเป็นการลดการบ้านหรือการสอบแข่งขันเพื่อแก้ปัญหาสุขภาพจิตปัญหาโรคซึมเศร้าในหมู่นักเรียน หรือถ้าเราไปศึกษาอนาคตและค้นพบครับว่าโลกแห่งอนาคตคือโลกที่เราต้องอยู่ร่วมกันภายใต้ความหลากหลายภายใต้ช่องว่างระหว่างวัยในระบอบประชาธิปไตย เราก็จำเป็นครับที่จะต้องออกแบบการศึกษาที่สนับสนุนประชาธิปไตยตั้งแต่ในห้องเรียน ประชาธิปไตยตั้งแต่ในห้องเรียนไม่ว่าจะเป็นการคุ้มครองสิทธิ์ของนักเรียนให้ไม่ถูกลงโทษเกินขอบเขตหรือถูกล่วงละเมิดทางเพศ หรือไม่ว่าจะเป็นการที่เรารับฟังเมื่อเด็กคนหนึ่ง กล้าคิดกล้าแสดงออกและรับประกันกับเขาครับว่าจุดหมายปลายทางของการกล้าตั้งคำถามนั้นจะไม่ไปจบลงที่การถูกจองจำอิสรภาพ ในการเลือกตั้งครั้งต่อไปมันจึงไม่พอครับ ที่เราจะมาแก้ปัญหาที่เห็นผลเพียงแค่ในระยะสั้นอย่างเดียว แต่เราจำเป็นครับ ที่จะต้องลงทุนในการวางรากฐานที่มั่นคงในการแก้ปัญหาในระยะยาวควบคู่ไปด้วยผ่านการนำเสนอการศึกษาฉบับก้าวไกลครับ ที่จะทำให้ประชาชนได้เห็นชัด ว่าถ้าก้าวไกลเป็นรัฐบาลนั้นอนาคตของลูกหลานและอนาคตของประเทศนี้จะถูกขีดเส้นทางไว้อย่างไร ทุกท่านครับ หลายปัญหาที่ประเทศเรากำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ เป็นปัญหาที่ประเทศเราไม่เคยเผชิญมาก่อน หลายปีที่แล้ว เรากังวลกันครับว่าประชากรจะล้นโลก มาถึงวันนี้เราต้องมาวิงวอนขอร้องให้คนรุ่นใหม่มีลูก หลายปีที่แล้วมีหลายคนกังวลกันครับ ว่าประชาธิปไตยของเราขาดกลไกการตรวจสอบที่เข้มแข็ง มาถึงวันนี้จะทั้งประชาธิปไตยหรือกลไกการตรวจสอบเราแทบจะไม่มีทั้งคู่ คู่มือเตรียมพร้อมสำหรับอนาคต ไม่สามารถหาได้จากเพียงตำราความสำเร็จในอดีต หากหนังสือสามเล่มนี้ไม่ถูกเขียนใหม่ไม่ถูกร่างใหม่ หากโครงสร้างทางการเมืองเศรษฐกิจสังคมไม่ถูกคิดใหม่ไม่ถูกสร้างใหม่ ถึงแม้เราจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแก้วิกฤตเฉพาะหน้าได้ดีแค่ไหนสักวันประเทศไทยก็จะวกกลับมาแบบนี้เหมือนเดิมครับ ทุกท่านครับ ในวันนี้ที่ผมตัดสินใจเตรียมลาออกจากการบริหารบริษัทสตาร์ทอัพด้านการศึกษาผมมั่นใจครับ ว่าผมกำลังก้าวเข้ามาสู่สตาร์ทอัพด้านการเมืองครับ สตาร์ทอัพด้านการเมืองที่ได้พิสูจน์ให้ประชาชนเห็นเห็นแล้ว ว่าสามารถลุกขึ้นได้เร็วทุกครั้งที่หกล้ม เรียนรู้ได้ไวทุกครั้งที่ต้องเริ่มใหม่และก้าวได้ไกลในทุกครั้งที่ประชาชนต้องการครับ ผมยอมรับ และก็ถ่อมตนอยู่เสมอครับ ว่าผมไม่ได้ร่วมเดินทางมากับทุกท่านตั้งแต่วันแรก แต่ผมมั่นใจครับ ไม่ว่าจะมีคนกี่คนเดินเข้าหรือเดินออกจากที่แห่งนี้ เจตจำนงของอนาคตใหม่ ที่ถูกส่งต่อมาที่พรรคก้าวไกล จะไม่มีวันเลือนลางไปจากจิตวิญญาณของผู้คนแห่งนี้ครับ และตราบใด และตราบใดที่เจตจำนงของพรรคยังมีความมั่นคงแน่วแน่ผมก็มั่นใจว่าพรรคก้าวไกลจะสามารถปักธงทางความคิดให้กับสังคมและดึงดูดแนวร่วมใหม่ๆเข้ามาได้อย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ ผมเลยมาขอโอกาส จากพี่น้อง สมาชิกพรรคก้าวไกลทุกท่าน จากผู้สนับสนุนพรรคทุกคน และจากประชาชนทุกคนทั่วประเทศ ขอโอกาส ให้ผมเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของพรรคก้าวไกล มาร่วมกันขับเคลื่อนภารกิจของพรรค มาร่วมกันสร้างอนาคตใหม่ของประชาชน และมาร่วมกันสร้างประเทศไทยที่ไม่เหมือนเดิมครับขอบคุณครับ
เราคือผู้คนและการเดินทาง
เยี่ยมมากครับ
ก้าวไกลให้ไทยก้าวหน้า
ขอเสียงตบมือดังๆให้ทีมงานของผมทั้งสามคนหน่อยครับ
เราคือคนขีดเส้นทางนี้เองเส้นทาง